มันครับ ตะกี้ตีกระดีติดกระสอบตรงนั้นตัดสายทิ้ง ไม่รู้มันมีกระสอบอยู่ตรงนั้นได้
ตรงนี้มีแต่ปูนเต็มเลย โอ้ยกัดอย่างใหญ่ตรง
นู่นใช่ไหมครับ
ตรงมุมป่ายาตรง
อ๋อ
วัดขาดเลยโอ้ ตรงนี้มีตัวใหญ่ตัวนึง
ใต้นี่ใช่ไหมครับ เห็นมันขึ้นมาเรื่อยๆอยู่เลยตรงนี้
นานๆกัดทีนี่กัดใหญ่เป็นโลเลย ดึงไม่หยุดเลย พอหยุดวัดไปสงสัยมันบาดปูนอ่ะ
แม่นมันลากเขาปูนนี่ครับ
ทุกสาย แค่มันกัดนั่น
กัดเหรอครับ โอ้ลากเขาปูนเด้อ
มีปูน
คายแล้ว
แล้วก็มันขาด
มันลากเขาปูน ไม่กล้าวัด
ขาดเลยตะบัด ขาดเลย
ทำไม
มุมนู้น ผู้ใหญ่ด้วยกัด
ทำไมมันขาด
ใส่มันไปบาดปูนว่ะลากเข้าปูน
เนี่ย
ลากยาวกัดงามด้วยตุ๊บ ปลายาต้องมันก็ตก
ไม่มันจีกัดให้อีกทีเนี่ย
ไปทาง
ไปยากตรงไหน
นู้นมันก็ตกน่ะ ข้าง นี่ปลายาอยู่ป่านี่
อู้นั่นนะ
นั่นแหละเนื้อด้านในกลางๆนี่ ทิศทางนี่ทิศทางด้านนี้
ปูปูนั่นน่ะ
นี่
ท่อปูนั่นนะ
อ่าปลายาเลยตรงนั้นน่ะคือจากปลายา ตรงนั้นแล้วต้องรถต้องรถต้องรถปุ๋ยอ่ะมองมองไป ต้นต้นมะขามเทศ
นู่นน่ะ
เออ
ตัวใหญ่ตรงนั้นน่ะ
ใหญ่
ก็ผมนั่งกินเหล้าตอนเย็นๆผมนั่งกินเหล้าประจำอยู่ตรงโต๊ะนั่นน่ะ แม่งออกมากัดนี่โอ้โห
ลูกพี่ ลูกพี่ ตัวเดิมเลยเหยื่อเก่ายังอยู่อยู่เลย นะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับผมพอดีว่า <laughs> แบต GoPro หมดพอดีฮะมาดูต่อ ฮะนี่นะครับปลาช่อน ตัวนี้แหละมันกัดผมน่าจะรอบที่สามแหละมันกัดบริเวณเดียวกันเนี่ย รอบแรกมันคาย รอบที่สองมันขาดเนี่ยนะฮะ รอบที่สองมันขาด ผมลองเดินใหม่ นี่นะครับ ยังดีที่ยังอยู่ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันตรงเนี้ย ตรงที่ผมยืนตกเนี่ย มัน เขาเรียกอะไรมันเป็นเศษปูนเศษกระเบื้องที่คนเอามาทิ้งเยอะ แล้วเวลาปลามันมุดอ่ะมันกินแล้วมันก็ลากเข้าไปใต้กระเบื้อง มันทำให้ขาด อะไรครับผม สรุปว่าวันนี้ก็ไม่เหี่ยวนะครับผม นี่นะครับได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัว สำหรับการ มาทดสอบลอกให้ผู้ชมได้ชมกันจริงๆอ่ะผมไปทดสอบมาละก็ได้ปลามาแล้วแหละแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ทำคลิปเลยไม่มีเลยไม่ได้เอามาลงให้ผู้ชมดูนะฮะ ก็เคยลองแล้วก็เปิดประเดิมไปแล้วแหละอันนี้อ่ะ นะฮะ โอเคปลาช่อนไซส์กำลังพอดี หม้อปลาร้าหม้อปลาร้า โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ